พี่โอน11
โอน
เกอร์
ฮะ โอนอะไรนะ
พี่ พี่ดาขอเชิญคนหนึ่งก่อนเลยครับ
ใช่เฮ้ยเร็วๆหน่อยพี่ดากูจะเป็นลมแล้วกูดูท่าทางเนี่ย
พี่อยากได้ขนมได้เรามีได้พี่ดา
เด็กๆ ใครอยากได้ชุดนี้บ้างใครอยากได้ อยากได้ไหมลูก
ไม่ได้เขาเช่ามาเขาเช่ามา
อยากได้ไหม มึงไม่ได้หรอกเขาเช่ามา
เออ
หมาย ฮะ
พี่ให้ได้พี่ยอมเสียค่าปรับ
ถ้าผ่านการใส่ของผู้หญิงคนและคนนี้แล้วมึงอย่าไปใส่เลยมึงเชื่อกู
ทำไมอ่ะ
ต้องให้คนนี้เขาตอบ มันดีไหม
พี่ดาอยากได้ละผ่านพี่ดามาทางนี้พี่ดาง่ายๆครับเขียนชื่อตัวเองครับดอเด็กสระอา
ไม่มี
ใช่ไหมดอเด็กสระอาใช่ไหมแต่ใช้เอวตัวเองเขียนครับ ใช้อะไรเขียนดี พี่จะใช้อะไรเขียน
พี่อยากใช้อะไรเขียน
เออ เดี๋ยวสิอย่าให้อายดิ
ทำให้ดูทำให้ดู
เอาแค่ดอเด็กก่อน
ดอเด็ก
ดอเด็ก ก่อนแล้วแต่ว่าควงได้ไหมล่ะ
ถ้าจะเอาหัวใส่ไปก็ใส่ได้เลยครับ
เอาลองดูดอเด็ก
ดอเด็ก
เอ้า ทำไมมันวนหัวนานจังวะ
ดอเด็กหัวทู่ละ
เอาไหมดอเด็ก ดอเด็กเอาวนหัววนหัว
โอ้หัวสองดอก
แล้วลาก
ขึ้นไปบนลงข้างล่าง
เอาแล้ว
ดอเด็ก
วนแล้วไม่ อย่างนี้มั้งเหรอวะ
มันต้องกระดึ๊บมาทางนี้เลยไหม
เออ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
สระอาสระอา แต่หางยาว
โอ้โหสระอาได้อารมณ์มากอะ
แต่หางยาวนิดหนึ่ง
อ้าวตัดหาง
สระอา
สระอา
สระอามันจะมีหัวจะหมุนทำไมเนี่ยฝนจะ ฝนจะทู่แล้วสระอา
สระอา
หางยาวด้วยเพื่อนบอกว่าทำไม่คิดถึงกูเลยอยู่ข้างหลังอ่ะ
พี่ฝ้ายบอกกำลังคิดอยู่หมอฝาจะเขียนยังไงว่าหางยาวด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ดาเอาแจกขนม
ขอบคุณปรบมือ
พี่โอนจะมีตัวอะไรบ้างครับ
ขนมนี้พี่อาก็ไม่ได้เอาไปรับประทานเองนะ
แล้วก็ ทั้งสระโอกับนอหนูทุกคนทุกตัวหางยาวหมดเลยนะครับ
โอเค
อ้าวตัวแรกสระโอ
สระโอ
สระโอ
หนึ่งสอง
สระโอหัว
ต้องยังไง
ก่อน ใส่เท้าเอวเท้าเอว เอาหัว ขนหัวสระโอ
แล้วก็
ลากขึ้น
ลากไปลากเอ้ย
ละ
เฮ้ยเธอ
ไม่ใช่ ลากยาวๆสิ
เออ
สระโอสระโอ ลากยาวๆช้าๆเอาขึ้น
มันจะยาวเขียนใหญ่ๆชัดๆ
แอนขึ้น ลากไปอีกลาก
อีกยังไม่สุดยังไม่สุดอีก
เอียงซ้ายซ้าย ตวัดหัวฟึด โอ้ได้สระโอแล้วครับ ออ่าง
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ่าง
อันนี้มันวงกลมแล้วออ่างก็ต้องถอยหลังมา
อ๋ออ่างนี่
ไปความสามารถของเด็กไม่เหมือน
ก็ลงมานี่
ขมิบด้วย
กัน
แล้วก็ไปข้างๆ
ขมิบตูดด้วยขมิบตูด
อึ๊บอึ๊บไป
พี่เพชรทำให้ดูหน่อยพี่เพชรขมิบขมิบ
ม้วนหัว
หนึ่งหัวแล้ว
แล้วลากลงมา
ลากลากช้าๆโค้งขึ้นโค้งขึ้น
แล้วไปข้างๆแล้วก็ ขึ้นโค้งโค้งโค้ง
ซ้ายซ้ายตวัด
โอ้กูอยากถ่ายไปให้เมียมึงดูจังเลยการเล่นของพวกมึงเนี่ย
เอวอ้าว ออ่างออ่าง เท้าเอวด้วยเท้าเอวหน้ายิ้มหน่อยครับหน้ายิ้มหน่อย
เอ๊บ เอ๊บ
เกือบแล้วอึดอึดอ๋อ ตัวสุดท้ายครับนอนหนูครับ
นอนหนูยังไงเอ่ย เอาคิดแล้วที่ผายออกโรงเรียนมานานแล้วด้วย
นอนหนูเขียนยังไงวะ
มีหัวหรือไม่มีหัววะนึกก่อน
มีสองหัวด้วย
นอนหนูนะฝนนะฝนนะ
เอา
หมุนนะ
หมุนก่อน
อึด
เอ๊บ
ตวัด
เอ๊บแล้ว
ตวัดขึ้น
อันนั้นมันมอง
ตบมือด้วยเพื่อนนะ
หัวนะมันมีหัวข้างล่างข้างบน
แม่เราชื่อฝ้ายเราก็ต้องตามฝ้ายเพราะแม่เราตั้งให้เกิดมานะครับต้องชื่อฝ้ายครับ
หัวข้างหน้ามันมอม้านะ
ครับ ฝอฝาไม่โทสระอายอยักษ์นะครับพี่ฝ้ายจะทำการเขียนชื่อด้วยตัวเองด้วยบั้นเอวเสดวแห้วของพี่ฝ้ายเองนะครับ
ครับผม
เอาปรบมือ
อ้าว สิหายเรายายกูมายืนดูไม่สนุกละ
1 2 3
ฝอฝา
อ๋อฝา
ฝา
อือ เออ
อ๋
เออ เอ้
อมีหยักครับมีหยัก
ย
ครับ
ฝอฝานี่มันอยากซิกแซกมากเลยครับ อ้าวตัวต่อไป
ไม่โทร
ไม้โท
ม้วนหัว อือ
แล้วยังไง
ว้าว เท้าเอวด้วยครับเท้าเอวด้วย
ทำไมต้องตาลอยด้วยวะ
เฮ้ย
เอาสระอา
มันฟิน
สระอาครับสระอา
สระอา
หางมันจะยาวๆหน่อยนะ เอ้ย
มึงเป็นอะไร
ยอยักษ์
ยอยักษ์
มาครับ
ยอยักษ์เยี่ยวใหญ่
ยอยักษ์ท่านี้ครับตวัดหางยาวๆยักษ์
อึ๊บอึ๊บ
ขอบคุณพี่ฝ้าย
เดี๋ยว
เมฆมอบขนมให้
รับขนมมาครับรับขนมครับ
เอาขนมให้พี่ฝ้ายหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือพี่ฝ้ายหน่อยเลย
ครับ